สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู ข้าวผัดน้ำพริกกะปิหมูสามชั้น ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาเตรียมทำน้ำพริกกะปิกันก่อนค่ะ ใช้พริกขี้หนูสองช้อนโต๊ะ โขลกพริกขี้หนูให้พอแหลกนะคะ วันนี้เราจะโขลกกันไปทีละอย่างค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมซอยสามช้อนโต๊ะ หอมแดงซอยสามช้อนโต๊ะ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วเราก็ตักน้ำพริกกะปิใส่ถ้วยค่ะ ในหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็พักน้ำพริกกะปิไว้ก่อนค่ะ เราก็มาตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เตรียมหมูสามชั้น สามร้อยกรัม วันนี้ใช้เป็นเนื้อหมูสามชั้นอย่างบางนะคะ สไลด์มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ใส่หมูสามชั้นลงในกระทะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป หนึ่งส่วนสาม ถ้วยตวงค่ะ วันนี้เราก็จะไม่ใช้น้ำมันนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ผัดหมูสามชั้นกับน้ำนะคะ จนกระทั่งน้ำแห้ง แล้วก็หมูสุก ผัดต่อไปอีกเรื่อยๆ จนกระทั่งหมูกรอบนะคะ แล้วก็มีน้ำมันหมูซึมออกมานะคะ ใช้เวลาผัดทั้งหมด สิบห้า นาทีค่ะ พอหมูสามชั้นของเรากรอบได้ที่ดีแล้วนะคะ เราก็สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เอาหมูกรอบขึ้นก่อนค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พักหมูสามชั้นไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็เทน้ำมันหมูออกค่ะ เหลือน้ำมันหมูไว้ในกระทะเล็กน้อยนะคะ พอคลุกคลิกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำพริกกะปิที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปค่ะ ตามด้วยตะไคร้ซอย สองช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดซอย หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนหอมน้ำพริกกะปิเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ข้าวสวยลงไป สี่ถ้วยค่ะ วันนี้ดิฉันใช้เป็นข้าวกล้องนะคะ ตามด้วยถั่วฝักยาวซอยครึ่งถ้วย ปรุงรสด้วยน้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ และซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนทั่วนะคะ ผัดจนกระทั่งข้าวร้อน ใช้เวลาผัดประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ พอผัดจนเข้ากันดีแล้วเราก็นำหมูสามชั้นที่เราทอดกรอบเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปแล้วเหลือไว้บางส่วนด้วยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้พอเข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟใส่จาน อาจจะเสิร์ฟคู่กับไข่ดาว กุนเชียงทอด แล้วก็โปะด้วยหมูกรอบที่เราเหลือไว้เล็กน้อยแบบนี้นะคะ กับผักสดตามชอบได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูอาหารจานเดียว ข้าวผัดน้ำพริกกะปิหมูสามชั้น หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ